สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ และขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ข่าวเที่ยง World News ค่ะ วันนี้เรามาเขี่ยคุยคุยข่าวเที่ยงกับดิฉันบุษรินทร์บุษปเกตค่ะ รับหน้าที่แทนพี่บอสยานภัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าข่าวสารต่างๆค่ะในช่วงเที่ยงของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 12:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งใครที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวอยากจะให้ทางเราออกมานำเสนอนะคะหรือว่ามาอัปเดตกันในช่วงนี้เลยค่ะตั้งแต่ 12:30 น.เป็นต้นไปทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และขอสวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางฝั่งอเมริกาในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วย ซึ่งวันนี้นะคะก็มาพูดคุยกันกับเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook World News รวมไปถึงแอปพลิเคชัน TikTok ด้วย คุณผู้ชมสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยก็เปิดตัว TikTok อยู่นะคะของทาง World News ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์กันนิดนึงซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาในตัวไลฟ์แล้วนะคะอยากจะรู้ในเรื่องของข่าวตรงนี้ มีข่าวสารอยากจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถพิมพ์เข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าดิฉันเนี่ยหันไปเห็นคอมเมนต์แล้วถ้าเกิดว่าตอบได้ เราจะมาพูดคุยกันอย่าง สดตรงไปตรงมาแน่นอน นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยในเรื่องของม็อบ เป็นความเคลื่อนไหวนะคะสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะสำหรับม็อบกลุ่มทะลุแก๊สและก็ม็อบ 14 กันยายนที่ผ่านมาเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาติดตามตรงนี้กันนิดนึงค่ะในช่วงของข่าวเที่ยง World News นั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวแรกเลยค่ะไปดูในด้านของม็อบป่วนกรมดุริยางค์ทหารบก ถูกตำรวจยิงกระสุนยางล่าสุดนะคะมีการโต้จนล่าถอย ทางด้านของม็อบล่าสุดเลยนะคะนั่นก็คือ 14 กันยายนเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ยังมีการก่อกวนนะคะหรือว่าเป็นการตั้งกลุ่มอยู่บริเวณหน้ากรมดุริยางค์ทหารบกซึ่งตรงนี้นะบอกว่าตามรายงานเนี่ยมีการยิงลูกแก้วและก็มีการปาประทัดเข้าไปด้วย ซึ่งทางด้านของตำรวจนะคะทางด้านของตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยก็มีการยิงกระสุนยางตอบโต้จนทางด้านของม็อบเนี่ยล่าถอยออกมา ขณะที่ตรงแยกดินแดงยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันแล้วก็มีเสียงดังเป็นระยะนั่นเอง ตรงนี้นะคะตามรายงานเริ่มต้นตั้งแต่ 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มทางกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งค่ะได้มีการขับขี่รถจักรยานยนต์มาที่บริเวณของหน้ากรมดุริยางค์ทหารบกและมีการยิงพลุและปาประทัดเข้าใส่ จนทำให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังตรึงกำลังอยู่ภายในได้มีการยิงกระสุนยางออกมาตอบโต้แต่เขาบอกว่าเป็นเพียงแค่ประปรายเท่านั้นซึ่งไม่ได้ออกมาแบบยิงเป็นรายบุคคลหรือว่าจงใจยิงเข้าใส่กลุ่มฝูงของผู้ชุมนุมไม่ใช่แต่เป็นการยิงเพียงแค่ประปรายเท่านั้นซึ่งล่าสุดในเวลา 1 ทุ่ม 23 นาทีเนี่ยสถานการณ์เข้าสู่ความสงบอีกครั้ง ถัดมาค่ะในเวลา 19:56 นาทีม็อบที่ล่าถอยออกไปก่อนหน้านี้ค่ะเริ่มกลับมาที่หน้าบริเวณกรมดุริยางค์ทหารบกและมีการยิงพลุเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในขณะที่บริเวณของแยกดินแดงเนี่ยยังมีกลุ่มของผู้ชุมนุมรวมตัวกันค่ะอยู่เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาและขณะเดียวกัน มีเสียงดังคล้ายกับประทัดเนี่ยเป็นระยะแต่ในช่วงเวลาเกือบ2 ทุ่มนะคะยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เช่นนี้เองค่ะเราก็เลยได้ไปติดตามสถานการณ์ตรงนี้ต่อหลังจากนั้นทางมวลชนเนี่ย ก็ยังมีการปาประทัดแล้วก็จุดพลุแม้เวลาเคอร์ฟิวเนี่ยมันจะล่วงเลยไปแล้ว และทางด้านของกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะมีการยิงเลเซอร์และกระสุนยางรวมไปถึงขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยุติในการชุมนุมครั้งนี้ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขามีการ เรียกได้ว่าตอบโต้กันนะแต่ว่าไม่รุนแรงมากนักนะคะในเวลา 2 ทุ่มตรงก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะที่บริเวณใกล้ๆกับกรมดุริยางค์ทหารบกมวลชนเนี่ยก็ยังคงปักหลักอยู่ที่เดิมแล้วก็มีการปาประทัดรวมไปถึงจุดพลุรวมไปถึงระเบิดเพลิงเพื่อตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่มีการยิงกระสุนยางออกมาเป็นระยะ และยังมีการขับขี่จักรยานยนต์ไปมาค่ะระหว่างแยกสามเหลี่ยมดินแดงแล้วก็กรมดุริยางค์ทหารบกนั่นเอง ถัดมาค่ะในเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีเนี่ยมีมวลชนบางส่วนนะคะได้ยิงพลุและปาประทัดจากฝั่งของถนนวิภาวดีรังสิตขาออกช่วงถนนมิตรไมตรีและยังมีบางคนค่ะข้ามมายังเกาะกลางถนนซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการยิงเลเซอร์ออกมาเป็นระยะ ตัวเลเซอร์ที่เขาพูดถึงเนี่ย ดิฉันคาดว่าน่าจะเป็นแค่แสงเลเซอร์ ที่เขาแบบส่องออกมาให้เตือนว่า ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยหยุดเถอะ หรือลดกำลังลง ถัดมาค่ะในเวลา 20:23 น.ค่ะที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงยังคงมีมวลชนบางส่วนนะคะกระจายตัวอยู่พร้อมกับรถจักรยานยนต์ซึ่งมีการขับขี่ไปกลับนะคะอยู่ระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตขาออกและขาเข้าก่อนที่กลับมาแยกดินแดงในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือหลายครั้ง ขับวนซ้ำอยู่แบบนี้นะคะเหมือนกับการดูลาดเลาว่าจะมีการปะทะเกิดขึ้นหรือเปล่าส่วนในด้านของการจราจรนะคะยังสามารถสัญจรได้ตามปกติค่ะต่อเนื่องมาเลยในเวลา 20:33 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนตอนนี้แหละค่ะมีการยิงกระสุนยางออกมาจากที่ตั้งหลายนัดใส่มวลชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับกรมดุริยางค์ทหารบก อันนี้เริ่มมีการโต้ตอบกันแล้วนะคะ และขณะเดียวกันค่ะก็เริ่มมีการจุดไฟเผากองขยะในบริเวณจุดกลับรถของถนนวิภาวดีฝั่งขาออก ตรงนี้แหละค่ะทำให้ต้องปิดการจราจร1ช่องทางซึ่งเรามีตัวคลิปภาพเหตุการณ์นะคะในขณะที่เขากำลังมีการจุดไฟเผากองขยะเนี่ยบริเวณจุดกลับรถด้วยนะ นี่เลยค่ะ อันนี้นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะเป็นใกล้ๆกันนะคะแต่ก็คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณผู้ชม ถัดมาค่ะในเวลา 20:40 น.ค่ะบริเวณถนนมิตรไมตรีก็ยังมีการรวมตัวของกลุ่มมวลชนและรถจักรยานยนต์ส่วนถนนวิภาวดีรังสิตขาออกก็ยังคงมีการปาประทัดเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องก่อนจะถอยออกจากพื้นที่จุดนี้ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเข้าไปที่กลุ่มของผู้ชุมนุมและมีการยิงกระสุนยางเข้าไปนั่นเองทำให้ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยต้องล่าถอยออกมา ต่อเนื่องกันในเวลา 20:50 น.ค่ะมวลชนบางส่วนที่ถนนมิตรไมตรีค่ะก็ยังคงปาประทัดไปทางสะพานลอยนะคะและมีการตะโกนท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนด้วย ให้มีการตรึงกำลัง อยู่บริเวณสะพานลอยแล้วก็ยิงเลเซอร์ให้ลงมาค่ะถัดมาในเวลา 20:54 น.เจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางลงมาจากสะพานลอยใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณถนนมิตรไมตรีค่ะส่วนมวลชนเนี่ยก็ยังคงตอบโต้นะคะมีการปาประทัดแล้วก็ยิงหนังสติ๊ก และก็เข้าสู่ช่วงเวลาเคอร์ฟิวค่ะนั่นก็คือ 3 ทุ่มตรงนั่นเองตรงนี้เนี่ยเขายังไม่กลับกันนะคะคุณผู้ชมยังมีการยิงประทัดและยิงพลุอย่างต่อเนื่อง โดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงเลเซอร์ใส่กลุ่มมวลชนที่ยังอยู่ในบริเวณนี้และต่อด้วยการยิงกระสุนยางในขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงค่ะว่าขอให้ยุติและแยกย้ายเพราะ 3 ทุ่มตรงค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเวลาเคอร์ฟิวแล้วอีกทั้งยังเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายด้วย ล่วงเลยมาจนถึงในเวลา 3:11 น.ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการประกาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยแยกย้ายเพราะตอนนี้เข้าข่าย ผิดพรกฉุกเฉินและเสี่ยงแพร่ระบาดโควิด -19 รวมไปถึงสร้างความวุ่นวายเพราะมีการขว้างปาระเบิดปิงปองระเบิดเพลิงมีการปิดการจราจรบนถนนไม่สามารถสัญจรได้ไม่เช่นนั้นค่ะจะใช้ข้อกฎหมายตามสถานการณ์เนี่ยเข้าจับกุมดำเนินคดีทันที จากนั้นค่ะประกาศถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ต้องมีหนังสือรับรองใบอนุญาตและปฏิบัติตามเงื่อนไข ไม่เช่นนั้นสื่อจะถูกดำเนินคดีเช่นกันและขอให้อยู่ในแนวปลอดภัยตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อแน่นอน ดูตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมคะ ต่อเนื่องกันเลยในจุดที่เดิมนี่แหละบริเวณถนนมิตรไมตรีแล้วก็แยกสามเหลี่ยมดินแดงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วผลักดันมวลชนที่ถนนมิตรไมตรีและ ขอตรวจบัตรตรวจใบอนุญาตจากสื่อที่ไปทำข่าวบริเวณนั้น ต่อเนื่องกันค่ะ 21:30 น.หรือ 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะสถานการณ์ที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้ายังคงมีมวลชนค่ะรวมตัวกันพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่บริเวณถนนมิตรไมตรีตรงข้ามกับกรมทหารดุริยางกรมดุริยางค์ทหารบกค่ะอย่างที่บอกก็ยังคงตอบโต้กันปาประทัดมีการจุดพลุบีบแตรคือมีการก่อเสียงขึ้นมารบกวนรวมไปถึงมีการขว้างปานะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีการบอกว่าประกาศว่าถึงเวลาเคอร์ฟิวแล้วยุติการชุมนุมและยังผิดกฎหมายรวมไปถึงเสี่ยงต่อการแพร่โควิด -19 ถ้าไม่หยุดเนี่ยถูกจับกุมแน่นะ ขึ้นนี่เป็นเวลาหลังเคอร์ฟิวแล้วนะคะ กลับมารวมตัวกันมากขึ้นและยังคงมีการปาประทัดอยู่ต่อเนื่องค่ะส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ก็มีการตอบโต้ด้วยกระสุนยางเป็นระยะแบบคลิปเมื่อสักครู่นี้ ล่วงเลยมาจนถึงเวลา 4 ทุ่มวิภาวดีรังสิตขาเข้า มวลชนบางส่วนยังคงปาประทัดจากจุดนี้ไปหาเจ้าหน้าที่โดยจนถึงเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนออกมาผลักดันมวลชนค่ะ ถัดมาค่ะ 4 ทุ่ม 4 นาทียางและ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูทีท่าล่วงเลยมาจนถึงเวลา 4 ทุ่ม 12 นาทีค่ะออกปฏิบัติการด้วยชุดเคลื่อนที่เร็วนำทีมโดยพลตำรวจตรีอัศวยุทธนุชพุ่มเป็นผู้บังคับการประจำบชน.รักษาจะกระจายตัวออกไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชม มีการขอตรวจสอบหนังสือการเข้ามาทำข่าว กับทั้งสื่อและก็ใบรับรองรวมไปถึงใบอนุญาตของสื่อมวลชนที่ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ล่าสุดค่ะในเวลา 22:27 น.ทางด้านของตำรวจควบคุมฝูงชนก็ตรึงกำลังอยู่ในจุดนี้ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นไปด้วยความสงบ และเจ้าหน้าที่ก็ขอให้สื่อมวลชนกลับออกจากพื้นที่รวมถึงถอนกำลังบางส่วนกลับไปยังกรมดุริยางค์ทหารบกเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมคะคือมันเป็นประเด็นตรงนี้ด้วย มาดูกันนิดนึงคือทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เขามีการบอกว่า ให้สื่อเนี่ยออกจากพื้นที่ในขณะนั้น และก็ต้องย้อนไปก่อนหน้านี้อีกที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมแอดมินเพจสำนักราษฎรปล่อยเพื่อนเรา ที่เขาจับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเพจของเขาก็ยังคงจับแอดมินเพจไป ตรงนี้นะคะทางด้านของ รองผู้บัญชาการค่ะ บอกว่าจากกรณีตรงนี้แดงที่แอดมินเพจสำนักราษฎรและแอดมินเพจปล่อยเพื่อนเราถูกจับกุมเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีในข้อหาออกมานอกเคหสถานโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินอีกทั้งยังมีการตรวจสอบจากสมาคมสมาพันธ์สำนักข่าวประเทศไทย ว่าไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นนักข่าวแต่อย่างใดโดยหากสมาคมเนี่ยรับรองก็เป็นไปตามระเบียบแต่หากไม่รับรองก็จะถูกดำเนินคดีตรงนี้นะคะจากทีมงานของเราเนี่ย ได้ไปลงพื้นที่มาเช่นกัน ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการเข้ามาสำรวจ มาตรวจใบอนุญาตของสื่อบัตรสื่อจริงๆมีการตรวจจริงๆนะคะคุณผู้ชมคือตรวจแต่ละสำนักเลยต้องกลับเรียนคุณผู้ชมนี้ค่ะว่าสำหรับบัตรของนั้นก็ตามค่ะคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะมีการใช้คำว่าพื้นที่ตรงนี้และขยับไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งเพราะตรงนี้อาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยก็ฝากไว้ให้คิดเช่นกัน นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการขอให้สื่อ ออกจากพื้นที่เหมือนเป็นการปิดกั้นการทำข่าวเพื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ในบริเวณนั้นหรือบอกเล่าตรงนี้ได้หรือไม่เพราะอีกมุมหนึ่งนะคะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะยุดก็ต้องขอให้สื่อหยุดทำข่าวเพราะทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็ยังติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านสื่อเช่นกัน ตรงนี้ก็มองได้สองมุมมองนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปิดกั้นหรือยังไงเพื่อสกัด ยุติการก่อตัวของผู้ชุมนุมหรือว่าม็อบตรงนี้หรือไม่ ก็ต้องฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดตรงนี้ดูนะคะก็เอาเป็นว่านี่เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะจากกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบเมื่อวันที่ 14 กันยายนเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมข่าวเที่ยงวันนี้ในช่วงเที่ยงก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันหิวแล้วล่ะ ดิฉันมีดราม่าอีกหนึ่งดราม่าซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามอยู่หรือว่าชอบทานบุฟเฟ่อยู่ในกลุ่มของบุฟเฟ่เลเวอร์ตรงนี้แหละค่ะเป็นประเด็นดราม่าเป็นประเด็นของแอดมินเพจในกลุ่มของบุฟเฟ่เลเวอร์เป็นการรีวิวบุฟเฟ่แอดมินเพจเนี่ยเขาขู่นะจะแบนเราเนี่ยเข้าไปกินฟรี นี่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสนทนาระหว่างแอดมินเพจของกลุ่ม Buffet Lover และก็ร้านอาหาร ซึ่งรับแคปแชทระหว่างการพูดคุยของร้านบุฟเฟ่ Wisdom และก็แอดมินเพจ ตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นประโยคแรกเขาก็มีการทักทาย สวัสดีครับมีเรื่องสอบถามอะไรแบบนี้ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง นะซึ่งทางร้านเนี่ยที่เขาเอาโพสต์ออกมาแชร์ตรงนี้ เขาบอกว่าโดนข่มขู่ว่าจะแบนร้านเนี่ยออกจากกลุ่ม Facebook ที่มีสมาชิกเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยเกียร์แอดมินเพจเนี่ยเข้ามาแสดงตนกับทางร้านบุฟเฟ่ว่าตนเป็นหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อตั้ง Facebook ที่มีสมาชิกเนี่ย เป็นแบบเป็นแสนเลยนะ คือมันเยอะจริงๆสำหรับกลุ่มนี้ ผู้ที่ชื่นชอบบุฟเฟ่โดยเขาได้มาแสดงตนว่า แอดมินเนี่ยได้รับคูปองรับประทานอาหารจากทางร้าน2ใบ จากผู้ร่วมไหมแต่เขาจะพาสมาชิกไปเนี่ย4คน หลังจากนั้นก็มีการสอบถามเงื่อนไขนี่ไงตามตรงนี้